ต่อนนี้ไป พึงพากันตั้งใจให้ดี เวลานี้ เรามา ประกอบความเพียรกัน บุคคลผู้ที่ ตื่นตัว กลัวต่อความทุกข์ นั่นแหละ ผู้นั้นถึงจะมี ความขยัน หมั่นเพียร ถ้ายังมองไม่เห็นทุกข์ ในวัฏสงสารอันนี้อยู่ตราบใด บุคคลผู้นั้นจะไม่ ภาคเพียรพยายาม จะเป็นผู้นิ่งนอนใจ เพราะว่า ความทุกข์นี้ มันเกิดมาจากเหตุ ถ้ามันไม่มีเหตุ ทุกข์ก็ไม่มี เหตุนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่า ตัณหาแลเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ว่านี่ตัณหานั่น ใครเป็นผู้สร้างขึ้นมา ปัญหามันอยู่ตรงนี้ ก็ตัณหานั่นก็จิตแลเป็นผู้สร้างขึ้นมา มันจึงมีได้ ถ้าจิตไม่สร้างมันขึ้นมาแล้วมันไม่มีตัณหานะ ผู้ใดไม่ฝึกจิตใจของตัวเอง ให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในกุศล ผู้นั้นก็ ถูกตัณหามันครอบงำเอา เพราะว่าตัณหานี่ มันติดสอยห้อยตาม ดวงจิตดวงนี้มาในสงสารคณนานับไม่ถ้วนแล้ว ทีนี้มาปัจจุบันนี้ เมื่อผู้ใดฝักใฝ่ในการบุญกุศลเข้าไป มีจิตเลื่อมใสศรัทธาเชื่อมั่นในบุญกุศล ว่าจะพาตนให้พ้นทุกข์ไปได้ เช่นนี้แล้ว ขวนขวายในบุญในกุศลไม่ท้อไม่ถอย ตัณหามันก็ไม่ได้ช่อง มันไม่ได้ช่องที่จะมาครอบงำจิตใจ ทำให้ ใจมันเสื่อมจาก บุญจากคุณอันประเสริฐนั้น ดังนั้นสิ่งที่จะ มาระงับตัณหานี่ มันจึงอยู่ที่บุญกุศล บุคคลใดเกียจคร้านบำเพ็ญบุญกุศล ผู้นั้นก็ตกเป็นทาสของตัณหา อยู่เรื่อยไป เป็นนักบวชก็เหมือนกัน ถ้าเกียจคร้านทำความเพียร ทั้งกลางวันกลางคืนแล้ว ตัณหามันก็ย่อมมีอิทธิพลเหนือจิตใจ ของนักบวชผู้นั้น ตัณหามันเผารนจิตใจเอา เดือดร้อนก็อยู่ไม่ได้ สึกออกไป ก็ไปเป็นทาสของตัณหา เป็นคนเจ้าชู้มายา เป็นผู้มักมากในกามคุณ จนทำคนให้เสียคนไปก็มี บุคคลผู้ปล่อยให้ตัณหามันครอบงำจิตใจ ถ้าเป็นคฤหัสถ์ผู้ครองเรือน ก็ เป็นเหตุให้ได้ประพฤติ ผิดมิจฉาจารกรรม เรียกว่าไป ทำชู้ กับเมียของคนอื่น ถ้าเป็นผู้ชายก็ดี ถ้าเป็นผู้หญิงก็ไปทำชู้ กับสามีของคนอื่น นี่ที่ท่านกล่าวว่าประพฤติผิดในกามนั่นนะ เรียกว่าไป แย่งชิงเอาของรักของชอบใจของผู้อื่น อันนี้ มันก็เป็นบาปเป็นโทษแหละ แล้วตัณหามันก็ไม่ใช่มีแต่เท่านั้น ท่านกล่าวว่าตัณหามีตั้งร้อยแปดนู่น ตัณหาเกิดจากทางตา ตัณหาเกิดจากทางหู ตัณหาเกิดจากทางจมูก ตัณหาเกิดจากทางลิ้น ตัณหาเกิดจากทางกาย ตัณหาเกิดจากทางใจ ตัณหาเนี่ยมันมีทางเกิด ได้หกทางอย่างนี้แหละ แล้วตัณหาในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัส ในธรรมารมณ์ต่างๆหมู่เนี้ย ตัณหานี่จัดเป็นอดีต ล่วงมาแล้ว ก็มีจัดเป็นอนาคตที่ยังไม่ได้ไม่ถึงก็มี ตัณหาเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ก็มี เช่นบางคนระลึกถึงเรื่อง หนหลังที่ล่วงมาแล้วเป็นอารมณ์เข้าไปก็เกิด ราคะตัณหาขึ้นมา เกิดความทะเยอทะยานอยากขึ้นมา บุคคลมาปรารภถึงเรื่องอนาคต บางสิ่งบางอย่างขึ้นมาแล้วก็ ก่อให้เกิดความอยากความทะเยอทะยาน ว่าอนาคตต่อไปนี้เราจะต้องทำอย่างนั้นเราจะต้อง มีอย่างนั้น เราจะต้องได้ลาภได้ยศอย่างนั้น พอวิตกไปในความอยากมันก็ ปะทุขึ้นในใจอย่างแรง ถ้ามาปรารภถึงปัจจุบัน นี่ ปัจจุบันนี่ตน ยังไม่มีอะไร ตนมีอะไรแล้ว เมื่อยังไม่มีอะไรก็อยากมีอยากได้ ขึ้นมา อยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้ สารพัดแต่มันจะอยากไป เนี่ยความอยากท่านจึงเรียกว่ามันมีตั้งร้อยแปดอย่างพันประการ พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสไว้ว่า นัตถิตัณหาสมานาที แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี บรรดาแม่น้ำ น้อยใหญ่ทั้งหลาย ย่อมไหลหลั่งทั้งเท ลงไปสู่มหาสมุทรทะเล มหาสมุทรทะเล ไม่เคยล้นฝั่งเลย นี่ฉันใด ตัณหาความอยากของมนุษย์เรานี่ ก็พ่องอยู่เป็นนิด เหมือนอย่างน้ำทะเล นั่นเอง ความอยากของมนุษย์เราไม่มีเวลาอิ่ม อิ่มไม่เป็น ผู้จะอิ่มได้ ก็ต่อเมื่อมาสั่งสมบุญกุศล ให้เกิดขึ้นในตน มาพยายามภาวนา สำรวมอินทรีย์หกนี้ ให้ตั้งมั่นอยู่ภายใน คือว่ามีสติสัมปชัญญะ เพ่งเข้ามาภายใน ทวนกระแสจิตเข้ามาภายใน ให้มารู้อยู่ในปัจจุบันนี้ มีสติห้ามจิตไม่ให้คิดฟุ้งไปในอารมณ์ต่างๆที่น่ารักใคร่พอใจ นี่แหละ จะเป็นเหตุให้ตัณหามันไม่ลุกลามขึ้นในใจได้ ก็ อาศัยการทวนกระแสจิต เข้ามาตั้งอยู่ในปัจจุบันนี้ ไม่ส่งสายกระแสจิตให้ ไหลไปภายนอก มากเกินประมาณ ถ้าว่ามันจะอยากได้อะไรก็ให้มันอยากพอประมาณ อยากพอ สมกับ กำลังความสามารถของตนที่จะหาได้ ไม่ให้มันอยากเกิน กำลังวาสนาบารมีสติปัญญาของตน เช่นนี้มันก็ไม่เป็นทุกข์หลาย ไอ้ที่ตัณหาที่ พระพุทธเจ้าแสดงไว้นี่ หมายถึงความเพลิดเพลินยิ่งท่านว่า ความเพลิดเพลินในรูปในเสียงในกลิ่นในรส ในเครื่องสัมผัส ในธรรมารมณ์ต่างๆหมดนี้ เพลินจนเกินขอบเขต จนลืมตัวไป ลืมทำบุญกุศลลืมทำความดี ต่างๆจนลืมบาปลืมบุญ ตัณหามันจูงใจให้ไปทำบาป ก็ไปกับมัน ระลึกไม่ได้เลย ว่าบาปนั้นมันจะตามสนอง ให้ตนเป็นทุกข์ ทางในปัจจุบันและเบื้องหน้า นึกไม่ได้เลย ตัณหามันฉุดคล้าเอาแล้ว นี่หมายหมายเอาตัณหาประเภทเหล่านี้แหละ ที่มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นเหตุให้คนเราไป เสวยทุกข์อยู่ในนรกอบายภูมิ อืม ให้พึ่งพากันเข้าใจ ถ้าว่าพูดโดยตรงแล้ว ก็หมายเอาตัณหาอยากฆ่าสัตว์ อยากลักทรัพย์อยากประพฤติผิดในกาม อยากกล่าวมุสาวาท อยากดื่มสุรา เมรัย กัญชายาฝิ่นเฮโรอีน บุหรี่หมู่เนี่ย ตัณหาความอยาก กระทำ ในสิ่งที่ มันเป็นบาปเป็นโทษ เหล่านี้นะ นี่เราเรียกว่าตัณหานี่ จะพาไปตกนรก ไปเป็นเปรตเป็นอสุรกาย ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ก็เพราะตัณหาประเภทนี้เองเนี่ย ให้เข้าใจ ถ้าบุคคลใดมาละตัณหา ประเภทนี้ได้แล้ว ตัณหานอกนั้นมันก็ไม่ถึงกับให้ไปตกนรกอบายภูมิ เพียงแต่ มันพาให้วนเวียน เกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกนี้ เท่านั้นเอง ก็ยังดีนี่ ผู้ที่ละตัณหา อันเป็นไปเพื่อบาปเพื่อโทษอย่างนั้นได้แล้ว มันก็เป็นคนใจบุญแหละ ถ้าเป็นคนใจบาปแล้วมันละไม่ได้เลยตัณหาประเภทนั้น เป็นคนประกอบไปด้วยเมตตาธรรม กรุณาธรรมอยู่ในใจเสมอเสมอ มามาเมตตาตนนึกถึงตนก่อนอื่นแล้วทั้งหมดแหละ ทำอย่างไรหนอเราจึงจะพ้นจากทุกข์นี้ไปได้ ทุกข์อะไรแล้ว ก็ทุกข์แก่ทุกข์เจ็บทุกข์ตายนี่แหละ ทุกข์อย่างหนึ่งก็ทุกข์ใจอ่ะ ทุกข์เกิดความเศร้าโศกความเสียใจพิไรลำพันธ์ ความทุกข์โทมนัสคับแค้นใจ เพราะมันปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมหวังแล้ว ก็มัวแต่มาทุกข์มาโศกอยู่อย่างเงี้ย นี่ท่านเรียกว่าทุกข์ใจ ทุกข์กายนั่นได้แก่ทุกข์เกิดจากความแก่ชราภาพ ของร่างกายอันนี้ ทุกข์เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ร่างกายอันนี้ให้ทุรนทุราย ไม่เป็นปกติอยู่ได้ ความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยนับว่า เป็นทุกข์มากทีเดียว เจ็บแต่ละทีเนี่ย มันกระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรง ถึงกับร้อง ให้ครวญคราง ต่างๆนานา ดิ้นรนกระสับกระส่าย นั่นแหละความทุกข์เกิดจากความเจ็บป่วย โรคภัยเบียดเบียนร่างกายอันนี้นะ แต่บุคคล ผู้ไม่มีวิจารณญาณ ทุกข์ก็ปล่อยให้ตนทุกข์ไปอยู่อย่างนั้นเนี่ย ไม่ได้ดำริเลยว่า ทำอย่างไรหนอเราจึงจะพ้นจากทุกข์เหล่านี้ได้ ไม่ไม่ได้คิดหรอกคนผู้หลงผู้เมา มันทุกข์ก็เสวยทุกข์ไปทนทรมานไปอย่างนั้นแหละ อ้าวบางที รักษาโดยหยุกยาไปผัดหายมา พอโรคภัยหายมาแล้ว มีกำลังดีแล้วเนาะลืมหมดทุกสิ่งทุกอย่างลืมความทุกข์ ในการเจ็บการป่วยนั่นนะ ไม่ได้เอามา นึกมาพิจารณา ให้เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย เพราะฉะนั้นมันจึง พ้นจากทุกข์ในโลกนี้ไปไม่ได้คนเรานะ เนื่องจากว่าไม่เบื่อ ไม่เบื่อต่อความทุกข์ ความตาย มันก็ยิ่งเป็นภัยอันร้ายแรง ต่อชีวิตนี้ เพราะว่าความตายนี่มันมาตัดรอน ให้พลัดพรากจากทุกสิ่งทุกอย่าง เอา้า มีร่างกายมา แล้วจิตใจนี่มันก็หวง ว่าร่างกายของตนอยู่ ทีนี้เมื่อความตายมาถึงเข้าแล้ว มันก็จำใจจำจากจำภาคกันไป บางคนก็เสียดายอะไร ไม่อยากพรากจากร่างกายอันนี้ไป แต่ก็จำใจต้องพลัดพรากจากไป เพราะหมดบุญหมดวาสนาที่ได้ทำมาแต่ก่อนแล้ว ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ชีวิตนี้นะ ชีวิตนี้มันอยู่ด้วยบุญด้วยกุศล ที่แต่ละบุคคลทำเอามาแต่ชาติก่อน มันมาอุปถัมภ์บำรุงไว้ ครั้นพอหมดบุญหมดกรรมมานั้นแล้ว มันก็ตั้งอยู่ไม่ได้นะ ต้องแตกดับทำลายลงไป เหมือนตะเกียงโคมไฟที่อาศัยไส้อาศัยน้ำมัน จุดไฟเข้าไปก็ลุกโพลงไป ไฟก็ไหม้น้ำมันน้ำมันก็แห้งไปเรื่อยไปเรื่อยไป น้ำมันก็น้อยลงน้อยลง พอ น้ำมันมันก็จวนจะหมด แสงไฟมันก็หรี่ลง ไปโดยลำดับ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ เมื่อบุญกุศลมันน้อยลงน้อยลง เข้าไปเท่าใดแล้ว ร่างกายนี่มันก็หมดเรี่ยวหมดแรงไป อ่อนเพลียไป โรคภัยก็เบียดเบียนไป มีแต่ทรุดโทรมไปโดยลำดับไปอย่างนั้นแหละ เมื่อถึงเวลาจวนจะตายจริงๆเข้าแล้ววันนี้ก็ ธาตุทั้งสี่นี่ก็ ดับลงดับลง ธาตุไฟก็ดับลงไปไออุ่นในกายนี่ก็ไม่ค่อยมี คลำดูเย็น ตั้งแต่พื้นเท้า ขึ้นมา เย็นตั้งแต่ศีรษะลงไป ไปรวมกันอยู่หน้าอกนั่น พอ ลมหายใจหมดลง ไอ้ไออุ่นที่อยู่ปรากฏอยู่หน้าอกนั่นก็หายไป จิตก็อาศัยอยู่ในร่างนี้ไม่ได้เลยบัดนี้ ต้องถอนตัวออกจากร่างนี้ไป นี่แหละลักษณะแห่งความตาย มันค่อยตายทีละน้อยละน้อยไป แต่ อยู่ในปัจจุบันนี้มันก็ค่อยตาย ทีละน้อยละน้อยไปเหมือนกันร่างกายอันนี้ แต่คนไม่รู้สึกตัวหรอก ไม่รู้สึกตัวว่า ตนกำลังตายไปอยู่เรื่อยๆไปอยู่ โน่นจนว่าจวนมันจะหมดลมหายใจนั่นจึงจะว่าตนตาย อ่ามันเป็นอย่างนั้น ความหลงความเมาของคนเราเนี่ย สำหรับผู้ไม่เมาแล้ว ก็ต้องภาวนาเพ่งพิจารณาร่างกายนี่ เสมอเสมอ พิจารณาถึงความไม่เที่ยงของมัน ลักษณะแห่งความไม่เที่ยงของร่างกายนี่มันเป็นอย่างไร ก็มัน มีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่เรื่อยๆไปนี่ ลักษณะแห่งความไม่เที่ยง ก็ผู้ใดช่างสังเกตดูแล้ว มันก็ต้องเห็นความเปลี่ยนแปลง ของร่างกายนี่เรื่อยไปแหละ อาหารที่รับประทานเข้าไป เอาไฟธาตุย่อย ส่วนละเอียดเอาไปเลี้ยง เซลล์ต่างๆของร่างกายอันนี้นะ ให้ สดชื่นอยู่ได้ ก็เมื่ออาหารอันละเอียดนั่นแหละ มันไปหล่อเลี้ยง ร่างกายทุกส่วนนี้แล้ว มันก็หมดอายุของมันลง กลายออกมาเป็นเหงื่อเป็นไข้ เป็นอุจจาระเป็นปัสสาวะไป ถ่ายเทออกไป นี่ความไม่เที่ยงของร่างกายอันนี้ มันเป็นอยู่เงี้ย แล้ววันนี้ ถ้าไม่มีอาหารอื่น เข้าไปหล่อเลี้ยงไว้เกิดหิวขึ้นมาแล้ว กระวนกระวายแล้ว ไฟธาตุมันไม่มีอาหารจะเผาจะย่อย มันก็เผากระเพาะลำไส้ให้ร้อนเผา ชวนให้คนเราแสวงหาอาหารกันเลยแบบนี้ รับประทานเข้าไป เมื่อ ไปถึงกระเพาะเข้าไปแล้วธาตุไฟมันก็ย่อยนี่ ก็ทำให้ความหิวโหยอันนั้น ความร้อนกระเพาะลำไส้อันนั้นมันระงับลง ไปชั่วระยะหนึ่ง เมื่อมันย่อยอาหารนั้นไปหมดแล้ว มันไม่มีอาหารอื่นจะให้ย่อยมันก็ เผากระเพาะลำไส้ให้ร้อนอีก อยู่อย่างนี้แหละ ความไม่เที่ยงของร่างกายอันนี้นะ ต้องได้เอาอาหาร จากภายนอกโน่นมาหล่อเลี้ยงไว้ จึงพอประทังประทังอยู่ได้เนี่ย ถ้าไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงแล้ว ร่างกายนี่ก็ซูบผอมลงไปในที่สุดก็ แตกทำลายลงเท่านั้นเอง ในขณะที่ร่างกายมัน เปลี่ยนแปลงอยู่นั่นแหละ มันก็กระทบกระทั่งกับจิต จิตก็รู้สึกไม่สบาย อยู่เรื่อยมา อย่างนี้แหละ หิวข้าวก็กระทบกับจิต กระหายน้ำก็กระทบกับจิต นั้น ปวดอุจจาระปัสสาวะก็เป็นทุกข์กับจิตนั่นแหละเป็นทุกข์ อย่างนี้นะเนี่ยนี่เรียกว่าโรคประจำวันนะทุกข์ประจำวัน หิวนอนไม่ได้นอนอ้าวจิตใจก็อ่อนเปลี้ยเพลียแรงลง อย่างนี้แหละ ทำการงานหนักเกินไป อ้าวก็เป็นทุกข์กับใจนั่นแหละเป็นทุกข์ ไปกระทบกับใจดวงนี้แหละ เป็นอย่างนั้นความทุกข์ เมื่อสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นมันก็เป็นทุกข์ ทนได้ยากลำบากอย่างนี้แหละ ก็สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นก็เป็นอนัตตา เพราะมันบังคับไม่ได้ มันไม่เป็นไปตามใจหวัง ถ้ามันบังคับได้แล้วมัน ใครล่ะจะให้มันแปรปรวนแตกดับไปได้ร่างกายอันนี้ ใครก็ไม่ต้องการอยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะ มันก็ไม่เป็นแล้วถ้าบังคับได้อะ แต่นี่มันบังคับไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้ เราได้พิจารณา ให้มันเห็นเป็นอนัตตา ไม่ใช่ของเราของเขาอะไร นี่ ขอให้มันเห็นแจ้งตามเป็นจริงอย่างนี้ มันจะได้คลายความยินดียินร้าย ในรูปในนามนี้ลง ถ้าผู้ที่มีอินทรีย์ยังอ่อนอยู่นั้น ก็ ยังละอุปทานนี้ไม่ได้หรอก แต่มันก็เป็นเหตุให้ ละความยึดความถือนี่ เบาบางไปเรื่อยๆ เริ่มตั้งแต่ เว้นจากบาปจากโทษต่างๆนู่นแหละมานะ ถ้าผู้ใดไม่ ยังเห็นว่าร่างกายนี้เป็นตัวเป็นตนอยู่ มันจะละบาปบางอย่างก็ยังไม่ได้ เพราะว่ามันเกี่ยวกับการ อาชีพต้องหาอาหารมาเลี้ยงร่างกายอันนี้ กลัวร่างกายอันนี้มันจะแตกจะดับจะทรุดโทรมไป ง่ายๆพยายามหาอาหาร มาเลี้ยงมัน มันจะเป็นบาปเป็นโทษยังไงก็ช่าง เพราะว่าหวงร่างกายอันนี้ ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปลักไปฉ้อไปโกงเอาของผู้อื่นเอาเป็นของตน หมดเนี่ย นี่แหละคนเราได้ทำบาปเพราะถือ มั่นว่าร่างกายนี้เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา ถ้าเห็นแจ้งว่าไม่ใช่ของเราแล้วอย่างนี้ เราก็เลือกหาเนี่ยหา อาหารมาหล่อเลี้ยงมันอา การหาอย่างไรมันไม่เป็นบาปเป็นโทษ มันก็หาไป ได้มาเท่าไรก็เลี้ยงมันไปเท่านั้นเลย ถ้าไม่ได้ทำบาป แล้วหาอาหาร มาเลี้ยงมันมันจะแตกจะดับไปไว้ก็ตามเรื่องมันนะ มันจะแตกก็แตกไป เพราะถึงจะ ทำบาปมาเลี้ยงมันเท่าไร เมื่อถึงเวลามันหมดบุญเก่านั้นแล้วมันก็ตายมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ร่างกายอันนี้นะ ต้องต้องพิจารณาให้เห็นอย่างนั้น มันถึงละบาปได้คนเรานะ ต้องลงเห็นอนัตตาเลย เห็นว่าร่างกายอันนี้ไม่ใช่ตัวตน แล้วจะไปใช้ร่างกายวาจานี่ไปทำบาป ผู้เสวยทุกข์ก็เป็นจิตนั่นต่างหาก ร่างกายมันจะได้เสวยทุกข์อะไรแล้ว มันแตกดับลงไปมันก็ไปเป็นดินเป็นน้ำอยู่ในของเก่าเนี่ย ส่วนบาปกรรมนั่นมันนำดวงจิตนี้สิไปเกิดในนรกอบายภูมิ ให้ทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกนู่น ผู้ จิตที่ฉลาดจิตที่มีปัญญา มันเห็นแจ้งในไตรลักษณญาณอย่างนี้แล้ว มันก็เว้นจากบาปจากโทษต่างๆเหล่านั้นได้ รีบเร่งบำเพ็ญบุญกุศลเข้าไป ไม่รู้ว่าอินทรีย์บารมีของตนยัง อ่อนอยู่ เขาพยายามสั่งสมบุญกุศลเข้าไป ให้แก่กล้าขึ้นไปโดยลำดับ มันต้องเป็นอย่างนี้แหละผู้ภาวนา ผู้ฝึกฝนอารมณ์จิตใจตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ก็ ย่อมได้ปัญญา อย่างน้อยก็สามารถละบาปอกุศล ออกจากดวงจิตนี้ได้ ปิดประตูอภัยอบายภูมิทั้งสี่ มีนรกเป็นต้น ตายแล้วไม่ได้ไปสู่อบายภูมิ มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป ท่านผู้บำเพ็ญ อินทรีย์ให้แก่กล้าเต็มรอบแล้ว ท่านก็สามารถละอาสวะ กิเลสให้ขาดจากสันดาน ถ้ายังไม่เต็มที่ก็โดยเอกเทศ บางท่านก็ละได้โดยสิ้นเชิง อย่างนี้แหละการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ นับว่าเป็นอุบายละ ตัณหาอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นั่นไปได้โดยลำดับ ดังแสดงมา